แลคตาซอยรสช็อกโกแลตใหม่ อร่อยมาก เข้มข้นดี
เสริมสร้างกำลังงานด้วย ไม่ต้องชงไม่ต้องเติมนม สะดวกมาก
อาหารเสริมแลคตาซอยรสช็อกโกแลตใหม่เพื่อลูกและทุกคนนะ ราเชลแชมพูแชมพูที่ใครๆกล่าวถึงราเชลแชมพูมีส่วนผสมของครีมนวดผมทำให้ผมนุ่มแสนสบาย
จริงเหรอ คุณไม่เคยอมวันวัน มา เอามือมา เป็นยังไง
อ๋อ มีทั้งเปปเปอร์มินต์เมนทอน ซินนามอน เอ แล้วนี่อะไรอีก ไม่เป็นไร เอาไปอ่านต่อ
อ้าว
ยาอมหอมวันวัน หอมหอมเย็นเย็น
ไบกอนขอมอบโชค3ชั้นกับคุณแม่บ้าน ด้วยของรางวัลมากมายกว่า 1,500 รางวัล รถยนต์นิสสัน FF และวอลโว่244 รวมมูลค่า1,800,000 บาท ลอกรูปลอกเครื่องหมายไบเออร์ข้างกระป๋องไบกอนแบบใดแบบหนึ่ง ติดลงบนคูปองที่แนบมากับกระป๋อง ส่งตู้ปน1718 หรือกล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าหมดเขต 31 สิงหาคม 2526 จับรางวัลครั้งแรก 4 มิถุนายน 2526 จับรางวัลครั้งที่ 2 30 กรกฎาคม 2526 จับรางวัลครั้งสุดท้าย 17 กันยายน 2526
จะรีบไปไหน จะรีบไปไหน
อิคิวซัง
ครับผม
อยู่ไหนล่ะ
ก็อยู่บนกระป๋องแป้งเด็กอิคิวซังใหม่ไงล่ะครับ
เด็กๆอิคิวซังมาแล้ว แป้งเด็กอิคิวซังกลิ่นหอมใหม่หอมนี่มันเขี้ยว แป้งเด็กอิคิวซัง
ครับผม
ก้าวสู่มาตรฐานเวลาสง่าเกินค่าที่ใครๆต้องถามหา ADEC พลัส ให้ความทนทรงไว้ซึ่งคุณภาพของแฟชั่น เสือสิงห์กระทิงแรด ADEC พลัส ฟาร์มโคนมไทย-เดนมาร์กขององค์การส่งเสริมกิจการโคนมแห่งประเทศไทยผู้ผลิตนมสด UHT ไทย-เดนมาร์กที่มีโปรตีนโดยผ่านกรรมวิธีการผลิตทันสมัย
ในโอกาสครบรอบ 21 ปี เชิญร่วมชิงรางวัลมูลค่า 1,500,000 บาท ขอคูปองได้จากร้านค้า เขียนชื่อที่อยู่ส่งตู้ปน 4-65 กรุงเทพ
รีบส่งมาชิงรางวัลวันนี้ถึง 31 สิงหาคมศกนี้
ยืมเตารีดหน่อยตรานกยูงด้วย ขอบใจนะ ร้อนเร็ว รีดเรียบ ลื่นดีด้วย รีดผ้าอะไรก็ได้ ผ้ายิ่งเยอะยิ่งรีดสนุก เสร็จละ เร็วดีจัง
เสร็จแล้วเหรอ
วิ
ซื้อเตารีดไฟฟ้าต้องตรานกยูง
เมื่อก่อนฝนตกเฉอะแฉะอย่างเนี้ยขาคันคันไปไหนทีอายเขาจัง เดี๋ยวนี้ใช้สบู่อาเซปโซ ไม่อายใครอีกแล้วค่ะ
สบู่อาเซปโซช่วยบรรเทาผิวระคายเคือง
VITOP ไวท๊อป ไวท๊อปวิตามินรวมบำรุงร่างกาย ไวท๊อปวันละแคปซูล เพื่อสุขภาพ ไวท๊อปวันละแคปซูลเพื่อสุขภาพ
ไฮเตอร์ซักขาวขาวสะอาดเหมือนใหม่
กางเกงจะขาวขึ้นเสื้อขาวสะอาดขึ้นชูชัว ถุงเท้าจะขาวขึ้นขาวด้วยไฮเตอร์ชูชัว ฟังว่ารอยด่างคราบสกปรกฝังแน่นไฮเตอร์ขจัดหมดชูชัว
น้ำยาซักผ้าขาวไฮเตอร์
ไฮเตอร์
ขึ้นรถ ลงเรือ ไปเหนือ ล่องใต้ พกยาหม่องถ้วยทองติดตัวไว้ทาถูทาถูสูดดมขวดใหญ่ตลับใหญ่มิตรคู่เรือนตลับกลางตลับเล็กเพื่อนคู่ตัวเจ้าของเดียวกับยาบรรเทาปวดถ้วยทอง
พ่อลูกสนกันตั้งแต่เช้าแล้วค่ะเรามีความสุขกันทุกวันด้วยวีทาโก้อาหารเสริม วีทาโก้ 2-3 ช้อนและเพิ่มนมสักนิด ก็อร่อย วีทาโก้อาหารเสริมรสช็อกโกแลตเพื่อความสุขของครอบครัว
เพื่อสุขภาพดื่มวีทาโก้ทุกวันสุขสันต์ทั้งครอบครัว นี่คือผงซักฟอกที่คุณรอคอยซุปเปอร์แฟบใหม่ให้สิ่งใหม่จากผงซักฟอกซุปเปอร์แฟบใหม่เป็นผงซักฟอกชนิดแรกที่มีพลัง anti-T ซักคราบสกปรกเหล่านี้ได้ดีกว่าคราบซีอิ๊วช็อกโกแลตและแม้แต่คราบเลือดซุปเปอร์แฟบใหม่เท่านั้นมีพลัง anti-T จึงซักคราบสกปรกได้ดีกว่าดีกว่าแน่นอนดีกว่าจนคุณเห็นได้จนคุณส่องแดดพิสูจน์ได้ซุปเปอร์แฟบใหม่ซักคราบสกปรกได้ดีกว่าลองวันนี้รู้วันนี้
รู้งี้ลองตั้งแต่เมื่อวาน
เจ้านายที่แสนน่ารักมาแล้ว เอ๊ะวันนี้ใส่ลายแปลกสวยกว่าทุกวันเลยต้องดูให้ใกล้อีกนิด แอปเปิล Missy VU รู้ละ V ด้านหน้าเพื่อให้เคลื่อนไหวอิสระ U ด้านหลังโอบอุ้มกระชับแอปเปิล Missy VU ใหม่ดีจริงๆเป็นนกก็ดีอย่างนี้ละ
Apple Missy VU.
อความารีนแชมพูมิติใหม่แห่งความสดชื่นดุจทะยานจากห้วงทะเล
ดิฉันชอบสระผมบ่อยๆ จึงใช้อความารีนค่ะ เป็นโฆษกนี้ต้องมั่นใจว่าผมสวยและสะอาดอยู่ตลอดเวลาค่ะ ขอตัวก่อนนะคะ
รู้สึกว่ามีแนวโน้มที่เราจะได้ลดราคาลงนะครับ
อยากทราบว่าจะมีการประชุมอีกโดยเฉพาะเมื่อพบบุคคลสำคัญหรือออกทีวีนี่แหละค่ะ
อความารีนแชมพูผมสวยสะอาดเพื่อสาวปราดเปรียว
หอม
หอมทุกที่ถ้ามีบีอาแป้งหอม
นวล
ผิวนวลทุกที่ถ้ามีบีอาแป้งหอม
หอมทุกที่ผิวนวลทุกที่ถ้ามีบีอาแป้งหอม
สบายตัวด้วยค่ะ
แป้งหอมบีอา
เปิดซิเปิดซิ เปิดดูอร่อย ผัดซิผัดซิน้อยน้อยหนักหนักสบายต้มต้มตุ้นตุ้นไม่วุ่นวายหัวใจ
ซื้อคุณค่าซื้อตรานกยูง
ซื้อหม้อกระทะไฟฟ้าต้องตรานกยูง
ไวตามิล
ไวตามิลในรูปแบบใหม่ฝากล่องฉีกง่ายเทสะดวกดื่มได้สะดวกยิ่งขึ้น
ไวตามิลให้โปรตีนอิ่มสบายท้องไวตามิล
ครับ ใครๆก็ชมเสมอว่าพันยาผมผิวสวย ก็เธอใช้แต่สบู่วีโนเลียเป็นประจำ อายุของสาววีโนเลีย
วิโนเลียสบู่ตำรับ cold cream แท้ถนอมความสวยให้ผิวสาว
เส้นผมของคุณดูสวยดีจัง
ค่ะ นุ่มสลวยและก็เข้ารูปทรงดีด้วย เพราะดิฉันใช้ครีมนวดผมใหม่นะสิ
คาโอเอเซนเชียลครีมนวดผมใหม่ มีโปรตีนที่จำเป็นต่อเส้นผม ช่วยคงความชุ่มชื่นให้กับเส้นผม ป้องกันผมขาดและแตกปลายทำให้นุ่มสลวยจัดทรงง่าย
ดูสิคะ เส้นผมสปริงตัวดีด้วย
เข้ารูปทรงคาโอเอเซนเชียล
เข้ารูปทรงด้วยคาโอเอเซนเชียลครีมนวดผมใหม่
คืนนี้เวลา 22 นาฬิกาพบกับหวังหมินฉวน ในภาพยนตร์ชุดรอยรักรอยสลาย โปรดคอยชมครับ